สวัสดีค่ะ ชื่อฟาร์มนะคะ จากเพจ fufu เป็นชื่อแมวค่ะ ตอนนี้เป็น Streamer น้องใหม่ของทีม KFC Talon ค่ะ
ทำไมพี่ฟาร์มถึงใช้ชื่อเพจว่าเป็น fufu เป็นชื่อแมวครับ
ค่ะ ก็เพราะว่าแมวตัวแรกของฟาร์มเนี่ยชื่อ fufu ค่ะ แล้วทีเนี้ยขนมันฟูมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วฟาร์มมีแมว4ตัวก็คือให้แมวตัวแรกเป็นชื่อเพจละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ฟาร์มเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
แล้วมีสถานที่ที่เราอยากไปที่สุดไหมครับ
สถานที่ที่อยากไปที่สุดก็เป็นทะเลสาบเดซีอะไรแบบเนี้ยอยากไปลอยตัวแบบไม่ต้องว่ายน้ำ
อาหารที่ชอบพี่คืออะไรครับ
อาหารที่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาหารรสจัดแบบอาหารใต้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ฟาร์มมีสีที่ชอบไหมครับ
สีที่ชอบ จริงๆอ่ะฟาร์มชอบทุกสีเลยแต่ว่าสีที่ชอบจริงๆก็จะเป็นสีชมพู
แล้วสิ่งที่พี่ฟาร์มกลัวล่ะครับ
ขอไม่บอกนะคะเพราะว่าถ้าแบบฟาร์มบอกไปคือฟาร์มกลัวโดนแกล้งแน่นอนอ่ะคือมันแบบเป็นอะไรที่หาง่ายมากอ่ะ
แล้วงี้มีหนังโปรดในดวงใจบ้างไหมพี่
เออหนังโปรดในดวงใจยังไม่มีค่ะแต่ถ้าเป็นหนังแนวที่ฟาร์มชอบดูจะเป็นแนวแบบหนังแบบผีหนังสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่ทำให้พี่ยิ้มได้ตลอดครับ
เออสิ่งที่ทำให้ยิ้มได้ตลอดก็จะเป็นแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกสัตว์มากกว่า
แล้วมีเรื่องอะไรที่คนอื่นไม่รู้เกี่ยวกับเราบ้างไหมครับ
เออ <laughs> ถ้าบอกไปคนอื่นก็เขาก็จะรู้ดี
แล้วพี่ฟาร์มชอบเล่นเกมแนวไหนครับ
เกมแนวที่ฟาร์มชอบจริงๆอ่ะจะเป็นเกมแบบเกี่ยวกับเสียงเพลงเล่นเกมตามจังหวะเพลงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วฟาร์มก็เล่นได้ทุกแนวนะคะเพราะว่า ทุกวันนี้ฟาร์มก็เล่นเกมแนว MOBA เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกมแรกที่พี่ฟาร์ม stream อะครับ
เกมแรกที่ฟาร์ม stream ก็จะเป็นเกม Dead by Daylight ค่ะ
แล้วมีสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยทำบ้างไหมพี่
สิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยทำ แล้วก็ยังไม่กล้าทำก็คงเป็นกระโดดร่มอะไรอย่างเงี้ยกระโดดลงมาจากแบบเครื่องบิน ตุ้ม
แล้วมีส่วนไหนของร่างกายที่ ตัวเองชอบมากที่สุดไหมครับ
ค่ะก็จะเป็นดวงตาอย่างนี้ค่ะ
แล้วมีใครเป็นไอดอลไหมครับ
ถ้าเป็นไอดอลก็ฟาร์มก็ชอบเจนนี่แบล็คพิงค์ค่ะ
แล้วสไตล์การ stream ของพี่ฟาร์มเป็นไงบ้างครับ
สไตล์การ stream ของฟาร์มก็จะเป็นแนว entertain คนดูค่ะแล้วก็ entertain ตัวเองด้วยให้แบบเล่นเกมแล้วสนุกไปด้วยกัน
มีของอะไรที่พี่รู้สึกว่าขาดไม่ได้บ้างไหม
ของที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นลิปสติกค่ะเพราะว่าพกลิปสติกตลอดเวลาเลยลิปมันลิปกลอสอะไรแบบนี้เพราะว่าฟาร์มก็ปากแห้งมากเลยกินน้ำน้อย
แล้วพี่เปรียบตัวเองเป็นสายอะไรในเกมครับ
ฟาร์มชอบเป็นแนว support ค่ะ support แบบ ถ้าเล่นเป็นเกมยิงปืนฟาร์มก็คงเป็นเด็กเก็บยาให้อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเกม ROV ฟาร์มก็จะไปเล่น support ค่ะ
แล้วเป้าหมายสูงสุดของพี่ฟาร์มตอนนี้นะครับ
เป้าหมายสูงสุดตอนนี้คือฟาร์มสำหรับปีนี้นะคะฟาร์มก็จะโฟกัสกับการทำเพจ fufu เป็นชื่อแมวค่ะเพราะว่าฟาร์มอยากให้ยอด Follow เพิ่มขึ้นภายในปีนี้แบบถึงแบบสัก500,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนดูที่เพิ่งมาเจอเรามารู้จักเราไหมครับ
อยากบอกอะไรกับคนดูเหรอก็ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดูอยู่แล้วไม่กล้าทักไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถแบบ เม้นพูดคุยกับฟาร์มได้เพราะว่าฟาร์มก็ friendly ค่ะฟาร์มก็ตอบซะส่วนใหญ่ถ้าฟาร์มไม่ตอบก็คือมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้นะครับ อยากให้บอกช่องทางการติดตามของตัวเองอีกสักรอบนะครับ
ค่ะตอนนี้ฟาร์มก็ทำเพจ fufu เป็นชื่อแมวนะคะ fufu เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นชื่อแมวภาษาไทยค่ะแล้วก็ฟาร์มก็มี IG FARMSPR TikTok ที่เพิ่งฝึกเล่นไปนะคะชื่อ TikTok ว่า farm_spr ค่ะค่ะและสุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจไฟสวยๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Nanoleaf Thailand นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากไปเห็นตัวอย่างก่อนอยากไปเข้าไปสัมผัส Nanoleaf ก่อนก็เข้าไปดูที่ร้าน .life ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 4 ได้นะคะและสิ้นเดือนนี้นะคะเขายังไปจัดบูธที่งานคอมมาร์ทอีกนะคะในวันที่ 31 มีนาคมค่ะ และสุดท้ายนะคะก็ขอฝากเพจ fufu เป็นชื่อแมวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะฝากกดติดตามกันเยอะๆนะ